สถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาในช่วงนี้กำลังตึงเครียดและมีความร้อนแรงมากขึ้นหลังจากมีรายงานว่ากำลังทหารจากฝั่งกัมพูชาได้เคลื่อนย้ายทั้งกำลังพลและยุทโธปกรณ์หนักเข้ามาใกล้แนวชายแดน ซึ่งถูกมองว่าเป็นการสร้างแรงกดดันและเตรียมความพร้อมสำหรับการปะทะในกรณีที่สถานการณ์ลุกลามนอกจากนี้ยังมีการตรวจพบโดรนจากฝั่งกัมพูชาที่บินเข้ามาในพื้นที่ใกล้ชายแดนไทยเกือบร้อยลำในช่วงเวลาไล่เลี่ยกัน จนทำให้ฝ่ายไทยต้องเพิ่มการเฝ้าระวังอย่างเข้มข้นและมีการเสริมกำลังทหารประจำการในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูง การเคลื่อนไหวเหล่านี้สร้างความกังวลให้กับทั้งประชาชนที่อาศัยตามแนวชายแดนและเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคง เนื่องจากถือเป็นความตึงเครียดรอบใหม่ที่ถูกเรียกกันว่าชายแดนเดือดรอบสอง ซึ่งต่างจากการปะทะเล็กน้อยที่ผ่านมาเพราะครั้งนี้มีการใช้เทคโนโลยีและกำลังที่หนักหน่วงกว่ามาก จากข้อมูลที่ออกมาจากศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่สองของไทยระบุว่ามีการตรวจพบโดรนจำนวนถึง เก้าสิบสาม ลำที่บินเข้ามาจากฝั่งกัมพูชาการใช้โดรนในลักษณะนี้ถูกตีความว่าเป็นการลาดตระเวนตรวจสอบกำลังฝ่ายตรงข้ามหรืออาจมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความปั่นป่วนและกดดันทางจิตวิทยาต่อทหารและประชาชนในพื้นที่ ขณะเดียวกันยังมีรายงานว่าอาวุธหนัก เช่นรถหุ้มเกราะและปืนใหญ่ได้ถูกขนย้ายเข้ามาใกล้พื้นที่แนวชายแดนมากขึ้น ซึ่งยิ่งทำให้สถานการณ์มีความอ่อนไหวและเสี่ยงที่จะบานปลายกลายเป็นการปะทะทางทหารได้ง่าย ฝั่งไทยเองไม่ได้นิ่งนอนใจโดยกองทัพได้เสริมกำลังทหารเข้าประจำการตามแนวชายแดนหอลายจุดและอยู่ในภาวะพร้อมรบ มีการจัดวางยุทโธปกรณ์เพื่อป้องปรามและตอบโต้ในกรณีที่เกิดเหตุไม่คาดคิด การที่ฝ่ายไทยเลือกแสดงท่าทีเช่นนี้สะท้อนว่ามีความกังวลต่อความเคลื่อนไหวของกัมพูชาและไม่ต้องการให้เกิดการละเมิดอธิปไตยอีกทั้งยังเป็นการส่งสัญญาณไปยังประชาชนตามแนวชายแดนว่าไทยมีความพร้อมในการปกป้องและดูแลความปลอดภัยในพื้นที่ ความตึงเครียดที่เกิดขึ้นครั้งนี้ไม่ได้เป็นเรื่องใหม่เสียทีเดียว เพราะประวัติความขัดแย้งบริเวณชายแดนไทยกัมพูชามีมาอย่างยาวนาน โดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีปัญหาเรื่องการกำหนดเขตแดนและการถือครองดินแดนตามแผนที่ประวัติศาสตร์หลายครั้งในอดีตได้เคยเกิดการปะทะกันด้วยอาวุธหนักจนทำให้ทั้งสองฝ่ายสูญเสียกำลังพลและสร้างความเดือดร้อนแก่ประชาชนที่ต้องอพยพหนีภัยสงครามย่อย แต่ครั้งนี้สิ่งที่น่ากังวลมากขึ้นคือการนำเทคโนโลยีอย่างโดรนมาใช้ในปริมาณมากทำให้ฝ่ายไทยต้องเร่งปรับมาตรการรับมือในด้านสงครามสมัยใหม่ที่อาจไม่ใช่แค่การสู้รบด้วยอาวุธดั้งเดิมอีกต่อไป นอกจากเรื่องความมั่นคงแล้วประชาชนในพื้นที่ชายแดนยังได้รับผลกระทบทางจิตใจและการดำรงชีวิตประจำวัน เพราะข่าวการเคลื่อนไหวของทหารและอาวุธจากฝั่งกัมพูชา รวมถึงการพบโดรนจำนวนมากได้สร้างบรรยากาศหวาดระแวงและไม่มั่นคง หลายครอบครัวเริ่มกังวลว่าจะเกิดการปะทะจนต้องอพยพเหมือนครั้งก่อนก่อนขณะที่พ่อค้าแม่ค้าตามตลาดชายแดนก็เริ่มเห็นการชะลอตัวขององค์การค้าขาย เนื่องจากผู้คนเกรงกลัวว่าจะมีเหตุการณ์รุนแรงเกิดขึ้น ในมิติทางการเมืองระหว่างประเทศ เหตุการณ์นี้อาจถูกจับตามองจากนานาชาติและอาเซียน เพราะไทยและกัมพูชาเป็นประเทศเพื่อนบ้านที่มีความสัมพันธ์ทั้งทางเศรษฐกิจและการทูต การที่เกิดความตึงเครียดทางทหารอาจส่งผลต่อภาพลักษณ์ของภูมิภาคและการลงทุนในอนาคต ดังนั้นหลายฝ่ายคาดหวังว่าทั้งสองประเทศจะพยายามหาทางลดความตึงเครียดผ่านการเจรจาหรือการประสานงานทางการทูตควบคู่ไปกับการรักษาความมั่นคง การที่สถานการณ์รอบนี้ถูกเรียกว่าชายแดนเดือดรอบสองก็เพราะถือเป็นการสานต่อความขัดแย้งและความเคลื่อนไหวที่เคยเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้แต่มีการยกระดับในเชิงปริมาณและคุณภาพของกำลังที่ใช้ โดยเฉพาะการเคลื่อนกำลังพลจำนวนมากพร้อมอาวุธหนักของฝั่งกัมพูชา และการส่งโดรนเกือบร้อยลำเข้ามา ซึ่งถือว่าเป็นจำนวนที่ไม่เคยปรากฏในความขัดแย้งชายแดนไทยกัมพูชามาก่อน ขณะนี้สถานการณ์ยังไม่ถึงขั้นปะทะโดยตรง แต่ก็อยู่ในภาวะที่เสี่ยงและเปราะบางมากการวิเคราะห์จากผู้เชี่ยวชาญบางส่วนมองว่ากัมพูชาอาจต้องการแสดงแสนยานุภาพหรือทดสอบการตอบสนองของฝ่ายไทยในช่วงเวลานี้ ขณะที่ไทยเองก็ไม่สามารถนิ่งเฉยเพราะอาจถูกมองว่าอ่อนแอหากไม่ตอบโต้หรือแสดงความพร้อม สุดท้ายสิ่งที่น่าห่วงที่สุดคือผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับประชาชนที่อยู่ตามแนวชายแดน หากความขัดแย้งบานปลายจริงก็อาจต้องเผชิญกับการสูญเสียทั้งชีวิตทรัพย์สินและความสงบสุขในชีวิตประจำวัน แม้จะยังไม่มีรายงานการยิงปะทะจริง แต่สัญญาณต่างๆ ที่ปรากฏชัดเจนแสดงให้เห็นว่าสถานการณ์ไม่ปกติ การเคลื่อนกำลังทหารและอาวุธหนัก การใช้โดรนจำนวนมหาศาลและการเตรียมพร้อมเข้าสู่ภาวะปะทะของกองทัพไทย ล้วนเป็นสิ่งที่ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดการหาทางออกด้วยการเจรจาและการลดระดับความร้อนแรงจึงเป็นสิ่งสำคัญที่ควรเกิดขึ้นโดยเร็ว เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้ความตึงเครียดลุกลามกลายเป็นความรุนแรงที่อาจสร้างผลกระทบกว้างขวางต่อทั้งสองประเทศและภูมิภาคโดยรวม